ต้องบอกเลยครับว่า Huawei FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้เนี่ยนะครับมีการอัปเกรดสเปคมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธใหม่ล่าสุดเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ระบบตัดเสียงรบกวน Awareness Mode และที่สำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยเปิดราคามาได้เร้าใจมากๆ เพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับเปาอมรินทร์นะครับผม วันนี้ผมมาพร้อมกับตัวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จากทาง Huawei นะครับ โดยในรุ่นที่หยิบมารีวิววันนี้นะครับนั่นก็คือ Huawei FreeBuds สี่ ไอ นั่นเองครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าในรุ่นนี้เนี่ยทาง Huawei เขาเปิดตัวมาในราคาที่แบบน่ารักมากนะครับ ในรุ่น สี่ ไอ นี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดนะครับในส่วนของสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเพิ่มขึ้นมาจากในรุ่น FreeBuds สาม ไอ นะครับผม ต้องบอกเลยครับว่าในรุ่นนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวอุปกรณ์นะครับที่ทาง Huawei เนี่ยเขาใส่มาให้ใน Huawei FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้นะครับผมเมื่อแกะกล่องออกมานะครับเราก็จะเจอกับนี่เลยครับตัวเคสของ FreeBuds สี่ ไอ นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวจุกนะครับมาให้อีกสองไซส์ด้วยกันนะครับจะเป็นไซส์ S แล้วก็ไซส์ L นะครับผมโดยตัวที่เป็นไซส์ M เนี่ยจะติดมากับหูฟังอยู่แล้วนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเจอกับตัวสายชาร์จนะครับสีขาวแบบนี้นะฮะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมก็ให้มาอีกหนึ่งเส้นนะครับสำหรับชาร์จไฟให้กับตัวเคสนั่นเองครับหลังจากที่เราดูในส่วนของตัวอุปกรณ์ไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับแต่เดี๋ยวขอแวะที่ตัวเคสเขาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าทาง Huawei เนี่ยเขาออกแบบตัวเคสใหม่ด้วยนะครับรูปทรงเขาเนี่ยจะมาแบบ oval design นะครับหรือว่าจะเป็นในทรงที่เรียกว่าวงรีก็ได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับตัวเคสเขาถือว่ามีงานที่สวยงามมากๆนะครับมาเป็นแบบ High Gloss นะครับก็จะมีความเงางามนะครับโดยสีที่ผมได้มาเป็น demo ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นสีดำนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทาง Huawei เองเขาก็มีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับสีดำแล้วก็เป็นสีขาวนะครับผมในส่วนของตัวเคสนะครับมาดูรอบๆกันสักนิดนึงนะฮะด้านข้างนะครับเราก็จะเจอกับปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มนะครับซึ่งปุ่มนี้เนี่ยก็ใช้เพื่อทำการ pairing นะครับตัวหูฟังนะฮะส่วนที่ด้านล่างเนี่ยเราก็จะเจอกับพอร์ตชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผมมาดูที่ด้านหน้าสักนิดนึงครับเราจะเจอกับตัวโลโก้นะครับของ Huawei นะครับแต่ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับบริเวณที่เป็นตัว จุดเล็กๆตรงนี้นะครับมันจะเป็นไฟสถานะ แอล อี ดี นะครับเพื่อบอกสถานะการชาร์จไฟบอกสถานะของตัวแบตเตอรี่นะครับผมซึ่งตัววัสดุที่เขาเลือกมาใช้นะครับก็ถือว่าเป็นพลาสติกคุณภาพดีทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าต้องอย่าทำหล่นนะครับผมไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับนอกจากขนาดที่เล็กแล้วนะครับตัว Huawei FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้เนี่ยยังเรียกได้ว่ามีน้ำหนักที่เบามากๆด้วยนะครับเมื่อตัวหูฟังกับตัวเคสรวมกันนะครับน้ำหนักเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด กรัมเท่านั้นเองนะครับถือว่าสามารถพกพาไปใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็มีขนาดที่เล็กทีเดียวครับผม หลังจากที่ดูในส่วนของตัวเคสไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับ ในรุ่น FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้นะครับ ทาง Huawei เนี่ยเขาก็ได้ทำการดีไซน์รูปร่างหน้าตาใหม่นะครับ ให้มีการสวมใส่เนี่ยได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของตัวก้านเนี่ยมีความยาวที่ค่อนข้างพอดีนะครับ ไม่สั้นหรือว่าไม่ยาวจนเกินไปนะครับ สามารถหยิบจับขึ้นมาใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกทีเดียวครับ ตรงบริเวณหูฟังนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีตัวไมโครโฟนนะครับ มันจะอยู่ตรงปลายก้านนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณด้านข้างนะครับ คือมีทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวไมค์ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับระบบสัมผัสด้วยนะฮะ ต่อมานะครับ มาดูท่อนำเสียงนิดนึงครับ ตรงท่อเสียงของ FreeBuds สี่ ไอ นะครับ ก็ยังมีลักษณะที่คล้ายกับในรุ่น FreeBuds Pro นะครับ ก็คือทรงของเขาเนี่ยจะดูอ้วนๆนิดนึงนะครับ ซึ่งตัวจุกซิลิโคนเนี่ยอาจจะต้อง หาเปลี่ยนเนี่ยเป็นพวก SpinFit ซี พี ที่เป็นแบบ ซี พี สามหกศูนย์ นะครับ เอาไว้ใช้กับพวก True Wireless แทนนะครับผม เพราะว่าตัวจุกของ FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาค่อนข้างที่จะเฉพาะทางนิดนึงนะครับ อาจจะมีแค่ไม่กี่รุ่นนะครับที่สามารถเอามาเปลี่ยนใช้ด้วยกันได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสเปคกันต่อนะครับ ในรุ่น FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ ซึ่งก็ถือว่าอัปเกรด Bluetooth มาได้เยอะทีเดียวนะครับ จากในรุ่น FreeBuds สาม ไอ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ห้าจุดสอง เนี่ยก็คือใหม่ล่าสุดในตอนนี้แล้วนะครับ ก็ให้การเชื่อมต่อที่รวดเร็วนะครับผม ส่วน codec ที่รองรับณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เอส บี ซี แล้วก็ เอ เอ ซี นะครับ ภายในของตัวหูฟังรุ่นนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับตัว driver แบบ dynamic นะครับ เป็นขนาด สิบ มิลลิเมตรนะครับ ที่สามารถตอบสนองย่านเสียงต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่ทางหัวเว่ยเนี่ยเขาได้ทำการปรับจูนเอามาใหม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยทางหัวเว่ยเขาก็ได้ทำการอัปเกรดในเรื่องของแบตเตอรี่เข้ามาด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับสามารถเล่นนะครับต่อเนื่องนะครับได้นานสูงสุดอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเปิดระบบ Noise Cancelling ไปด้วยนะครับ จะสามารถเล่นได้อยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ชั่วโมงครับผม ในส่วนของการคุยโทรศัพท์นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะสามารถสนทนาได้ต่อเนื่องอยู่ประมาณ หกจุดห้า ชั่วโมงนะครับในการปิด Noise Cancelling นะครับ แต่ถ้าเปิดไปด้วยเนี่ยก็จะสามารถสนทนาต่อเนื่องได้อยู่ที่ ห้าจุดห้า ชั่วโมงครับผมแต่สำหรับใครที่จะเอาหูฟัง FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้ไปออกกำลังกายนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีมาตรฐานในการกันน้ำนะครับผมจะเป็นหูฟังที่ออกแบบมาสำหรับไลฟ์สไตล์นะครับ คือใช้ในชีวิตประจำวันปกติทั่วไปนั่นเองครับสำหรับ Huawei FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับระบบสัมผัสนะครับ จะอยู่ที่บริเวณด้านบนของตัวก้านนะครับผม ซึ่งระบบสัมผัสตัวนี้นะครับ สามารถ control ได้อยู่ สอง ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือด้วยการแตะ สอง ครั้งนะครับ จะเป็นการ Play Pause นะครับ แล้วก็รับสายหรือวางสายนะครับผม ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือใช้เป็นการแตะค้างเอาไว้นะครับ เพื่อเปิดระบบ Noise Cancelling นะครับ Awareness Mode แล้วก็ Turn Off นั่นเองครับผม โดยตัวหูฟังเนี่ยก็จะมีระบบสัมผัสทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือสามารถ control จากหูฟังได้ทั้งสองข้างเหมือนๆกันเลยครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของตัว หูฟังรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับการสวมใส่ด้วยนะครับ เมื่อเราใส่หูฟังเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าได้ทำการ detect แล้วว่าเราสวมใส่อยู่นะครับ ตัว หูฟังเนี่ยก็พร้อมใช้งานทันทีครับผม ความคุ้มค่าของ FreeBuds สี่ ไอ เนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าทางหัวเว่ยเนี่ยเขาก็ได้ใส่ระบบที่เป็น Active Noise Cancelling เข้ามาให้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้ทำการทดลองใช้งานนะครับ ก็เมื่อเปรียบเทียบกับในรุ่นที่เป็น FreeBuds สาม ไอ เนี่ยในรุ่นนี้เนี่ยถือว่าอัปเกรดในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนในบางย่านความถี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้ดียิ่งกว่าเดิม แล้วก็ในส่วนของตัว awareness mode นะครับ ก็สามารถรับเสียงจากภายนอกออกมาเนี่ยได้อย่างคมชัดทีเดียวนะครับ ที่สำคัญก็คือว่ามีเสียงที่เป็น noise เนี่ยถือว่าบางมากๆนะครับในการ detect ตัวเสียงจากภายนอกเข้ามาเนี่ยอีกจุดหนึ่งนะครับที่เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะอยากทราบกันนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวไมโครโฟนนะครับผมผมได้นำไปทดลองใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนที่อยู่ในสถานการณ์แบบที่มีเสียงรอบข้างดัง ๆ นะครับ ตอนคุยโทรศัพท์เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่แมสนะครับ ปลายสายเนี่ยสามารถได้ยินเสียงพูดของเราได้อย่างคมชัดทีเดียวนะครับ เพราะว่าในตัวไมโครโฟนของ FreeBuds สี่ ไอ เนี่ยนะครับมีระบบที่เป็นตัดเสียงรอบข้างเข้ามาด้วยนะครับทำให้สนทนาได้อย่างคมชัดทีเดียว แต่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยใส่แมสด้วยนะครับในช่วงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้พูดเสียงดังขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้เสียงเนี่ยมันลอดออกมาจากแมสเพื่อจะเข้าไปในส่วนของตัวหูฟังเนี่ยได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับผมแน่นอนครับว่าทางหัวเว่ยเนี่ยทำหูฟังออกมาทั้งทีนะครับก็ต้องรองรับกับตัวแอปพลิเคชันของเขาเองด้วยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่เคยใช้งานสินค้าของหัวเว่ยนะครับก็จะทราบว่าทางหัวเว่ยเนี่ยเขามีแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Huawei เอ ไอ Life นะครับแน่นอนว่าในรุ่น สี่ ไอ ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Android แล้วก็ iOS นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของคุณภาพเสียงกันบ้างนะครับ เจ้า FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้เนี่ยถือว่าอัปเกรดในเรื่องของคุณภาพเสียงมาได้ดีทีเดียวนะครับผมสิ่งแรกนะครับที่สัมผัสได้เลยหลังจากที่ทดลองใช้ FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของเสียงกลางแหลมนะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับอัปเกรดในเรื่องของเสียงกลางแหลมมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ใครที่เคยฟังในรุ่น FreeBuds สาม ไอ ไปนะครับเรารู้สึกว่ามันขาดเสียงช่วงกลางแหลมไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่เป็น สี่ ไอ ทางหัวเว่ยเขาก็อัปเกรดมาให้แล้วนะครับ ในย่านเสียงแหลมเนี่ยนะครับมีความใสเคลียร์ขึ้นนะครับ ปลายเสียงนี้ทอดตัวได้ดีขึ้น โดยที่ไม่ติดบางแล้วก็ไม่แห้งนั่นเองครับ ถ้าหากใครนึกเสียงแห้งเสียงบางไม่ออกเนี่ยลองนึกถึงเสียงซ่าของเออตอนที่เราฟังวิทยุนะครับ มันจะเป็นแบบซ่าๆแหบๆคมๆแผดๆแบบนี้นะฮะแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยไม่มีอาการที่ว่ามาเลยนะครับ ถือว่าเป็นเสียงแหลมที่ฟังได้ดีแบบมีรายละเอียดเลยทีเดียวครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของเสียงร้องนะครับ เสียงร้องของรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าให้รายละเอียดที่ครบถ้วนดีนะครับ เป็นเสียงร้องที่ฟังง่ายนะครับ ติดเนียนแล้วก็มีความนุ่มอยู่นิดๆนะครับคำร้องหรือว่าการเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยถือว่า ถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวครับ แล้วก็ในเรื่องของย่านเสียงต่ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบสที่ฟังสนุกนะครับ ให้ Impact Bass ที่ชัดเจนนะครับ หัวโน้ตเบสเนี่ยมีความคมชัดขึ้นจากในรุ่น FreeBuds สาม ไอ พอสมควรเลยนะครับทำให้การฟังเพลงที่มี speed ช้าหรือ speed เร็วเนี่ยก็สามารถตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของการแยกชิ้นดนตรีนะครับในตัว FreeBuds สี่ ไอ ตัวนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีการแยกชิ้นดนตรีที่ดีขึ้นอย่างสังเกตได้เลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับในรุ่น FreeBuds สาม ไอ นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าใครที่กำลังมองหาหูฟังที่เป็นแบบฟังเพลงสนุกนะครับ ฟังเพลงช้าก็ดี หรือว่าจะเอาไปใช้งานคุยโทรศัพท์เนี่ยตัวนี้นะผมว่า work เลยนะครับ เพราะในเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครอบคลุมทีเดียวครับ โดยเฉพาะเสียงที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ ถือว่ามีความน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่การทดสอบในเรื่องของ delay กันบ้างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยผมลองเอาไปใช้ ทั้งในการดู YouTube นะครับ Netflix นะฮะแล้วก็เอาไปเล่นเกมมาบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว FreeBuds สี่ ไอ เนี่ยนะครับมี delay ที่ต่ำทีเดียวนะครับ อันนี้ผมทดสอบกับตัวมือถือที่เป็น iPhone นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นการทดสอบกับมือถือ Android ให้ได้ชมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่คือการทดสอบนะครับผมตัวไมโครโฟนของหูฟังรุ่น Huawei FreeBuds สี่ ไอ นะครับผมตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่หน้าออฟฟิศกำลังพูดนะครับผมนะทดสอบเสียงอยู่นะก็อาจจะมีเสียงรถเข้าบ้างนะครับผมนะเล็กน้อยต้องขอบอกเลยว่าตัวไมโครโฟนของตัวนี้ทำได้น่าประทับใจมากเลยนะครับ
สรุปเลยนะครับสำหรับ Huawei FreeBuds สี่ ไอ รุ่นนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ออกแบบมาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวมใส่นะครับในเรื่องของสเปคนะครับเรื่องของตัวไมโครโฟนนะฮะแล้วก็การ delay ที่ต่ำคุณภาพเสียงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยเปิดราคามาแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดหูฟังในช่วงราคานี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Huawei FreeBuds สี่ ไอ ครับผมหากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์มั่นคง แกดเจ็ต ดอท คอม นะครับหรือจะเข้ามาดูทาง Shopee มั่นคง Gadget ก็ได้เช่นเดียวกันครับและทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวของ Huawei FreeBuds สี่ ไอ นะครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ